ครับก็มาดูข้อที่ 59 นะครับ ในการทดลองตามแบบของมิลลิแกน พบว่าหยดน้ำมันหยดหนึ่งลอยนิ่งระหว่างแผ่นโลหะ 2 แผ่น ซึ่งห่างกัน 0.8 เซนติเมตร โดยมีความต่างศักย์ระหว่างแผ่นทำให้เกิดสนามไฟฟ้า 12,000 โวลต์ต่อเมตร ถ้าหยดน้ำมันมีประจุ 8 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 คูลอมบ์จะมีมวลกี่กิโลกรัมนะครับ เราก็มาดู วิธีทำนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ จากโจทย์ ครับสิ่งแรกที่โจทย์ให้มานะครับ ก็คือตรงนี้ ระยะห่างระหว่างแผ่นโลหะ 2 แผ่นนะครับ ก็คือตัว d นะครับ เท่ากับ 0.8 เซนติเมตรนะครับ หรือ 0.8 คูณ 10 กำลังลบ 2 เมตรนะครับ จากนั้นนะครับสิ่งที่เขาให้มาอีกนะครับ ก็คือตัวของสนามไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ก็คือตัว E นะครับ เท่ากับ 12,000 โวลต์ต่อเมตรนะครับ แล้วก็มีประจุนะครับ ที่โจทย์ให้มาก็คือตัว Q นะครับ เท่ากับ 8 คูณ 10 กำลังลบ 19 คูลอมบ์นะครับ ทีนี้เขาให้หา มวลนะครับ ก็คือให้หา ตัว m นะครับ เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ครับเราก็มาดูรูปตรงนี้นะครับ เขาบอกว่านะครับ ก็คือหยดน้ำมันหยดหนึ่งลอยอยู่ระหว่างแผ่นโลหะ 2 แผ่นนะครับ ซึ่งหยดน้ำมันนี้มีประจุเป็นบวกนะครับ ตรงนี้ ประจุเป็นบวกนะครับ ซึ่งมันลอยอยู่นะครับ ฉะนั้น ตัวของ หยดน้ำมันหยดนี้นะครับ จะมีแรงกระทำนะครับ ด้วยกันอยู่ทั้งหมด 2 แรงนะครับ ก็คือแรงแรกนะครับ คือ แรง ที่เป็นน้ำหนักของหยดน้ำมันนะครับ ตรงนี้ก็คือ mg นะครับ จะมีทิศลงนะครับ อีกแรงหนึ่งก็คือแรง ทางไฟฟ้านะครับ ก็คือ F เท่ากับ QE นะครับ ตรงนี้เป็นแรงทางไฟฟ้านะครับ ที่มีทิศขึ้นนะครับ ตรงนี้เพื่อให้น้ำมันลอยได้นะครับ ทีนี้นะครับ เนื่องจาก หยดน้ำมันลอยนิ่งนะครับ ฉะนั้น A ก็เท่ากับ 0 นะครับ ความเร่ง ตรงนี้เราจะได้ว่านะครับ F ลงเท่ากับ F ขึ้นนะครับ ตรงนี้ F ลงก็คือ ตัวของ mg นะครับ เท่ากับ F ขึ้นก็คือตัวของ QE นะครับ ตรงนี้ จากนั้นก็แทนค่าเพื่อหาตัว m ได้เลยนะครับ เราก็แทนไปนะครับ m ก็คือเขาให้หานะครับ เขียนไว้เหมือนเดิม g นะครับ มีค่าเท่ากับ 10 นะครับ ตรงนี้ ค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงนะครับ 10 เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะครับ ตรงนี้เราให้เท่ากับ 10 นะครับ เท่ากับ Q นะครับ ประจุก็คือ 8 คูณ 10 กำลังลบ 19 นะครับ E ของเรานะครับ เท่ากับ 12,000 นะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับ เราก็จะนำเอา 8 นะครับ คูณกับ 12,000 นะครับ ตรงนี้จะได้ 96,000 นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะได้นะครับ 10 m นะครับ เท่ากับ 96,000 นะครับ คูณอยู่กับ 10 กำลังลบ 19 นะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับ เราจะย้ายตัวของ 10 ตัวนี้นะครับ ไปหารกับ 96,000 นะครับ ตรงนี้ เราก็จะได้ m นะครับ เท่ากับ 96,000 นะครับ คูณกับ 10 กำลังลบ 19 นะครับ หารนะครับ อยู่กับ 10 นะครับ จากนั้นเราก็หารกันออกมานะครับ ก็ตัด 0 นะครับ ตรงนี้ หารกันออกมาเราก็จะได้ m นะครับ เท่ากับ 9,600 นะครับ คูณ 10 กำลังลบ 19 นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ไปดูในช้อยนะครับ ซึ่งคำตอบไม่มีนะครับ เราจะเลื่อนจุดนะครับ ตรงนี้ เราก็จะเลื่อนมา 3 จุดนะครับ 1 2 3 นะครับ ซึ่งเราก็จะได้เป็น 9.6 นะครับ คูณ 10 กำลังลบ 16 นะครับ ตัวนี้คือตัวของมวลของเรานะครับ ก็คือมีค่าเท่ากับ 9.6 คูณ 10 กำลังลบ 16 กิโลกรัมนะครับ ตรงนี้คือคำตอบนะครับ ฉะนั้นนะครับ ข้อที่ 59 ข้อนี้นะครับ เราจะตอบข้อที่ 2 นะครับ ก็คือหยดน้ำมันนะครับ จะมีมวลเท่ากับ 9.6 คูณ 10 กำลังลบ 16 กิโลกรัมนั่นเองครับ ตอบข้อที่ 2 ครับ